สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรถบ้านเฮงเจริญของเราค่ะวันนี้เรามีรถอีกรุ่นหนึ่งมาให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Honda City นะคะตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว V นะคะปี 2016 นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าออปชั่นต่างๆของ Honda City คันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ รอบคันบางเดิมทั้งคันสวยงาม มาพร้อมสเกิร์ตรอบ พร้อมแม็กขอบ 15ค่ะชมตัวรถกันไปแล้วทีนี้เรามาฟังราคากันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับ Honda City คันนี้นะคะปี 2016 นะคะทางรถบ้านเฮงเจริญของเรานะคะเสนอขายกันอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะและเช่นเคยค่ะผ่อนสบายๆนะคะอยู่ที่ 4,000 ปลายๆถึง 5,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะฉะนั้นนะคะลูกค้าช้าหมดอดนะคะรีบกันมาชมนะคะแล้วมาจับจองกันเลยได้ค่ะสำหรับวันนี้ทางรถบ้านเฮงเจริญต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย